ไปปิดท้ายกันที่เรื่องของราคาพลังงานหน่อยนะคะ
ได้ฮะ
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราก็ติดตามมาตลอดและเราก็ได้แต่ลุ้นและให้กำลังใจรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานว่าขอให้ทำให้สำเร็จนะคะ
ครับ เรื่องการตรึงราคาน้ำมันนะฮะคืออย่างนี้คุณพีรพันธ์เนี่ยบอกว่าตอนนี้กำลังมีการทำพิมพ์เขียวการปรับโครงสร้างพลังงานใหม่นะฮะโดยจะเป็นการทวงคืนอำนาจในการกำหนดภาษีแล้วก็การกำหนดเพดานราคาด้วยเอางี้ลองฟังเสียงคุณพีรพันธ์ดูนะ
กรณีของสมาคมขนส่งนะครับที่กังวลว่าถ้าเกิดว่าปรับเพดานดีเซลขึ้นไป 33 บาท อาจจะกระทบค่าขนส่งนะครับ
ก็เราก็พยายามตรึงให้เขามาตลอด นะครับผมก็ได้รับการร้องเรียนมาเหมือนกันว่าเวลาเราลดราคาทำไมเขาไม่ลดราคาให้ประชาชน
คือการตั้งเพดานไว้ที่ 33 บาทนี่หมายความว่ารัฐบาลนี้จะตรึงราคาอยู่แค่นี้ใช่ไหมครับจะไม่ให้ขยับขึ้นไป
ก็พยายามนะครับที่ผ่านมาเราก็พยายามตรึงเท่าที่เราตรึงได้ นะที่ผ่านมาเราตรึงได้ที่30เราก็ตรึง30นะครับตอนนี้เรายังตรึงไม่ได้เพราะว่า เราใช้ที่ผ่านมา50กว่าปีเนี่ยเราใช้วิธีตรึงด้วยเงิน มันก็อยู่ที่เงินในกระเป๋านะเงินมากก็ตรึงได้มากเงินน้อยก็ตรึงได้น้อยตอนนี้เงินมันน้อยก็ต้องตรึงได้น้อยเดี๋ยวเราเก็บเงินได้ใหม่เราก็ตรึงได้อีก นะครับแต่ว่าระบบเนี้ยที่ผมพูดมาตลอดเป็นระบบที่ผมไม่เห็นด้วย นะครับวิธีใช้เงินไปตรึงเนี่ยมันไม่ใช่มันต้องปรับระบบใหม่ซึ่งผมกำลังทำอยู่ครับ
จะแล้วเสร็จประมาณเท่าไหร่
กำลังต้องเขียนกฎหมายใหม่ครับผมกำลังทำอยู่แล้วครับ
จะใช้เวลานานไหมครับเขียนกฎหมายใหม่
ไม่นานครับผมเขียนไปเสร็จระดับหนึ่งแล้วครับ
อย่างเช่นเรื่องการของงบกลางนี่ก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมคะในที่จะมาช่วย
ที่เป็นประชุมเมื่อวานใช่ไหมไม่มีครับไม่มีปัญหาอะไรครับ
ใช่ค่ะ
คือกองทุนน้ำมันนี้ยังช่วยในการดูแลราคาน้ำมันไปได้อีกนานไหมครับเพราะว่าตอนนี้เห็นว่ามีภาระสูง
คือเดิมเนี่ยนะครับผมจะอธิบายให้ฟัง เดิมการดูแลเรื่องราคาน้ำมันเนี่ย ตาม ตั้งแต่ปี2516เรามีการตั้งกองทุนน้ำมัน แล้วก็ไม่มีกฎหมายรองรับ นะครับมามีกฎหมายรองรับยกฐานะกองทุนน้ำมันมาเป็นตามกฎหมายเมื่อปี 2562 ก่อน 2562 เนี่ย คำสั่งล่าสุดที่ใช้ดำเนินการคือคำสั่งนายกรัฐมนตรี ใช้เป็นคำสั่งนายกรัฐมนตรีมาตลอด ก่อนจะมีกฎหมายปี 62 เนี่ยเราใช้คำสั่งนายกที่ 4/2547 ในคำสั่งนายกที่ 4/2547 เนี่ยให้อำนาจทางกองทุนเนี่ยดูแลตรึงราคาหรือรักษาระดับราคาน้ำมันได้สองขาเรียกว่าสองขาแล้วกัน ขาหนึ่งก็คือใช้เงินในกองทุน อีกขาหนึ่งก็คือให้อำนาจ ในการกำหนดเพดานภาษี กองทุนน้ำมันเนี่ยไม่มีอำนาจเก็บภาษี แต่มีอำนาจกำหนดเพดานภาษี เพราะฉะนั้นเราก็สามารถใช้สองขาเนี่ย ตรึงราคาหรือช่วยดูแลประชาชนได้ ก็คือนอกจากใช้เงินอย่างเดียวก็ใช้เพดานภาษีมาเป็นตัวคุมได้ด้วย เราเป็นคนกำหนดเพดานภาษี แต่คนเก็บคือกระทรวงการคลัง แต่พอมาออกกฎหมายปี 2562 เนี่ยไปตัดอำนาจในการกำหนดเพดานภาษีของกองทุนออก เหลือแต่เงินอย่างเดียว เพราะฉะนั้นตัวเลขของกองทุนที่ว่าเป็นหนี้ขึ้นมาเยอะๆ ติดลบเนี่ย <laughs> ก็ตั้งแต่ปี 2562 เป็นต้นมา เพราะอะไรครับ เพราะการกำหนดเพดานภาษี ซึ่งเคยเป็นอำนาจของกองทุนไม่มีแล้ว นะอย่างครั้งนี้ความจริงเราก็พยายามขอให้ทางกระทรวงการคลังพิจารณาปรับลดเพดานภาษีสรรพสามิตแต่เขาไม่เห็นด้วย แต่เดิมเป็นอำนาจของกองทุนว่าอย่าเก็บเกินเท่านี้ นะเห็นไหมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องแก้ไขต่อไปเหมือนกัน
หมายถึงจะเอาอำนาจในการกำหนดเพดานภาษีมาอยู่กลับมาอยู่กับกระทรวงพลังงาน
มันก็ควรต้องกลับมาเป็นแบบเดิม คืออำนาจในการเก็บภาษีเนี่ยมันไม่ใช่ของกระทรวงพลังงาน แต่เนื่องจากสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่กระทรวงพลังงานเป็นคนดูแล เพราะฉะนั้นอำนาจในการกำหนด เพดานมันควรจะอยู่กับกระทรวงพลังงาน ส่วนเมื่อกำหนดแล้วจะเก็บเท่าไหร่ก็กระทรวงการคลังไปเก็บ อันนี้เป็นตามเดิมของคำสั่งนายกที่ 4/2547 ครับ
ค่ะ
ก็เอาง่ายๆคือพยายามหาช่องทางมากกว่าการใช้ตังค์จากกองทุนอย่างเดียวนะในการที่จะมาควบคุมดูแลเรื่องของราคาพลังงาน
ค่ะ เอาล่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ9โมงกว่าแล้วค่ะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรายการนะคะแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ค่ะ7โมงถึง9โมงนะคะวันนี้คุณนัทกับหนิงลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ